สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี รวมพลังยุติการใช้แรงงานเด็ก วันที่ 10 มิถุนายน 2565 เวลา 13:30 น.นางนนทลี วงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรม รณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก 12 มิถุนายน ร่วมแสดงสัญลักษณ์ยุติการใช้แรงงานเด็ก End Child Labor โดยมีนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กล่าวเปิดงาน
12 มิถุนายนของทุกปี องค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ILO กำหนดให้เป็นวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก เพื่อให้ประชาคมโลก ตระหนักถึงปัญหา ร่วมกันต่อต้าน และยุติการใช้แรงงานเด็ก ซึ่งในปัจจุบันทั่วโลกยังคงมีเด็กจำนวนมาก ถูกทารุณ กดขี่ ขู่บังคับใช้แรงงาน ทำงานเสี่ยงอันตราย
ในโอกาสวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก 12 มิถุนายน 2565 องค์การแรงงานระหว่างประเทศ The International Labour Organization หรือ ILO กำหนดประเด็นหลักคือ ความคุ้มครองทางสังคม เพื่อยุติการใช้แรงงานเด็ก Universal Social Protection to End Child Labor อันครอบคลุมตั้งแต่ด้านแรงงาน เช่น ค่าจ้างหรือสวัสดิการ ไปจนถึงด้านอื่น ๆ
ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี
มองมาจากทิศนั้น มองเข้าไปจากทิศนี้ขวางด้วยกำแพง เป็นกำแพงที่ค้างไว้นานไปมันยิ่งซับซ้อนสูงจนเกินไป และถึงแม้จะสูงสักเท่าไหรเราจะมาจากทิศไหน
คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ